มาชะอำจังหวัดเพชรบุรี ร้านอาหารใจกลางทะเลบรรยากาศดีๆ พาคนที่รักมาทานข้าวคลุกเคล้ากับเสียงดนตรี ชะอำจังหวัดเพชรบุรี ร้านอาหารใจกลางทะเลบรรยากาศดี ดนตรีสด ต้องที่นี่ Peak Beach Bar and Restaurant ชะอำ บริการอาหารญี่ปุ่น อาหารไทย อาหารทะเลสดใหม่ ห้องอาหารใหญ่ติดแอร์ นั่งข้างในมองเห็นทะเล นั่งข้างนอกเหมือนหลุดไปอยู่ใจกลางมหาสมุทร พาเพื่อน พาแฟน พาครอบครัวร่วมดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ ฟังดนตรีสดเพราะๆ ขึ้นไปแจมกับนักร้องก็ได้นะครับ เรามีทุกวัน ทีเด็ดของร้านคือซาชิมิปลาไทย หรือถ้าเน้นความอิ่มจุใจต้องซาชิมิไทยเจแปน ทานได้ทั้งครอบครัว อาหารทะเลสดระดับหายใจได้ว่ายน้ำอยู่ หอยนางรมตัวใหญ่เท่าฝ่ามือ บริการทั้งเครื่องดื่มร้อน เย็นหรือปั่น โปรโมชั่นมากมายลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้เจอกันที่ร้านนะครับ